อยากลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าอยากรักษา PCOS ให้ดีขึ้น อยากรักษาให้หาย แต่ว่าลดไม่ลงคุณหมอมีตัวช่วยไหม ใช้ยาได้ไหม ใช้ได้นะครับ ยาที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ประเทศไทย approve เนี่ยนะครับ มี 2 ตัวนะเป็นลักษณะฟอร์มฉีดนะครับ กับฟอร์มกินนะ ก็แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะถ้าเป็นกินเราก็รู้แล้วว่ามันมีฤทธิ์เนี่ยดักจับไขมัน ก็เวลาผายลมนะก็อาจจะมีเนื้อๆออกมาหน่อยนะครับ ปัจจุบันมียาฉีดนะครับ ณตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ฉีดทุกวันย้ำนะครับ ฉีดทุกวันเพื่อใช้ในการลดน้ำหนักอย.ของไทย approve แล้วนะครับว่าสามารถใช้ได้เนาะแต่ว่าที่สำคัญต้องใช้ในกรณีที่มีข้อบ่งชี้นะครับ ได้แก่ BMI เนาะดัชนีมวลกายเกิน 30 หรือว่า BMI 27 บวกกับมีโรคร่วมต่างๆนะครับ ก็ไปหาคุณหมอได้นะครับนะบอกว่าคุณหมอหนูมีข้อบ่งชี้แล้วอยากลดน้ำหนัก ปรับวิถีชีวิตตัวเองแล้วนะครับ มันลดได้เล็กน้อยหรือบางคนลดไม่ได้เลยนะอยากมีใช้ยาก็สามารถคุณหมอสามารถสั่งให้ได้นะแต่ที่สำคัญจะฉีดเนี่ยก็ต้องปรับพฤติกรรมร่วมด้วย คุมอาหารออกกำลังกาย รวมถึงการนอนด้วย โดยสรุปนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยมียาฉีดแล้วนะครับนะยากินก็มีช่วยได้เป็นตัวช่วย แต่ตัวหลักเหมือนเดิมคือต้องปรับพฤติกรรมให้ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ